สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ FC แสนเก่งลูกไทยใหญ่หัวใจลูกทุ่งนะครับท่าน เดี๋ยวนี้มีเมนูมาอีกแล้วครับ เมนูอาหารป่า หมูป่าครับนี่ครับหมูป่า หมูป่าครับหนังนาๆอย่างนี้เลย นี่ ครับขนจะเป็น ขนสามเส้นนะเขาเรียกหมูป่าในขนสามเส้นครับเพื่อนนี่ หนังนาครับ หมูป่าจากอำเภอท่าสองยางนะครับ จังหวัดตาก สั่งเขาครับ แล้วเขาก็เอามา แพ็คแข็งครับฟิตแล้วก็เอามาส่งครับ กิโลละ150เพื่อนๆ150 บาทนี่ครับ ชัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเห็น นี่ผมจะผัดเผ็ดนะเพื่อนผัดเผ็ดหมูป่านะครับ ก็จะมีเครื่องครับ เครื่องผมจะใช้พริกสำเร็จรูปนะครับ นิดนึง ไม่นิดละใส่หมดเนี่ยครับพริกสำเร็จรูปแล้วก็ผมจะ ตำเพิ่มเข้าไปอีกเพื่อน นี่ครับสิ่งที่จะตำเข้าไปก็จะมีนี่ครับพริกแห้ง นะเพื่อนกะปิครับกะปิสไตล์ไทยใหญ่ไทยใหญ่นะเพื่อนกะปิ ก็จะมีนี่ครับ กระเทียม พริกสดนะครับใส่ทั้งพริกสดพริกแห้ง หอมแดงครับตะไคร้ นะเพื่อนนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องตำนะครับตำรวมกับ น้ำพริกแกงสำเร็จรูปของเรานะครับ นี่เพื่อน ส่วนกระชายเนี่ยผมก็จะตำเหมือนกัน มันจะมีส่วนที่ตำก็ตำนะแล้วผมจะซอยใส่อีกนะเพื่อน ซอยใส่อีก เพื่อเพิ่มกลิ่นครับกลิ่นหอมครับกระชาย นี่ก็จะมีผักเครื่องเคียงครับผักที่จะใส่นะครับ พริกไทยเม็ดนะครับแล้วก็นี่ครับกระชายซอยครับใส่ต่างหากตำต่างหากเพื่อนๆมะเขือพวงครับ ถั่วฝักยาวครับแล้วก็จะเป็น ใบกะเพรานะครับผมจะใช้ทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับใบกะเพราขาวนี่ครับสีขาวแล้วก็ใช้สีดำด้วยนะครับ ก็จะมีโหระพาครับเพื่อนนี่ โหระพาครับแล้วก็ ใบมะกรูดนี่ครับ ใบมะกรูด แล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้ ใบยี่หร่าครับเพื่อน ใบยี่หร่านะครับ หรือว่ากะเพราควาย กะเพราควายแต่บ้านผมเรียกใบจันนะเพื่อน ใบจันไม่ผมไม่รู้ว่าภาคเหนือเขาจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่าแต่บ้านผมเรียกใบจันครับใบยี่หร่า ขาดไม่ได้ครับ จะมี กลิ่นที่หอมแล้วก็เผ็ดด้วยในตัวนั้นเพื่อน เอา นำเครื่องเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปตำเครื่องเพื่อนเดี๋ยวเอาเครื่องลงโคกลงไปก่อน เอาเพื่อนตำเครื่องท่านนี้ครับเครื่องผมไปซอยมาแล้ว เทรวมมาลงไปเลยครับเพื่อน โอ้ รวมกันเลย ตำนะเพื่อนๆมันใช้เวลาตำแป๊บนึงครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนเดี๋ยวตำมาสักพักครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่พริกแกงสำเร็จลงไปเลยนะครับเพื่อนนี่ แกงสำเร็จครับ เดี๋ยวผมคลุกเคล้านะตำรวมกัน แล้วก็ไปหน้าเตาเลยครับเพื่อน เอาครับเพื่อนกระทะร้อนแล้วครับ คั่วพริกแกงก่อนเพื่อน คั่วพริกแกงให้หอมก่อนครับ เอาละครับพอพริกแกงของเราเริ่มหอมแล้วเพื่อนนี่ครับใส่เนื้อลงไปครับ หมูป่าครับ หมูป่าจากอำเภอท่าสองยางครับเพื่อนจังหวัดตากครับ เนื้อแห้งแล้วก็จะใส่น้ำแล้วก็ไปรอนะเพื่อน เดี๋ยวระหว่างรอครับมีเมนูลาบอีสานครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปชิมลาบอีสานครับบนโต๊ะ ผมจะใส่น้ำนะเพื่อนใส่น้ำก่อนครับ ใส่น้ำลงไป น้ำลงไปแล้วก็รอครับตอนนี้ ปิดฝาไว้ครับ ทีนี้ระหว่างรอเพื่อนไปครับกรึบ นี่เพื่อนระหว่างที่รอนะเพื่อน ครับลาบอีสานครับ นี่ซื้อของมาเพื่อน30 บาทนี่ครับ ลาบอีสาน แล้วก็มีนี่ครับกะหล่ำปลีมาให้ด้วยนี่ นี่ครับลาบอีสาน เดี๋ยวแอบเอาโหระพาในนี้สักนิดนึงครับเอาไว้แกล้มกับลาบอีสานเพื่อน โหระพาครับนี่ครับนี่กับลาบอีสานครับเข้ากันดี นี่ ก็มีนี่กะหล่ำปลีครับ เดี๋ยวผมไปเอาช้อนก่อน นี่ครับมาแล้วเพื่อนๆลาบอีสานครับ นี่เมื่อกี้ผมเห็นตับอยู่นะเขาใส่ตับมาอยู่นี่ ตับนี่ครับเพื่อน จัดไป เรากินกับน้ำแร่นี่หน่อยเพื่อน บรรยากาศตอนเย็นๆครับบรรยากาศดีๆช่วงนี้ก็อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าฝนก็ตกทุกวันนะครับจะตกเยอะหรือตกน้อยนั้นตกทุกวันครับช่วงนี้ ทุกวัน เพื่อน ได้เวลาละ5 โมง 6 โมงละตอนนี้6 โมงแล้วมั้ง6 โมง อาหารอีสานครับ เงินโหระพา กะหล่ำปีครับ ชาติก็กินได้นะเพื่อน เขามีผักแห้วมาด้วยผักแห้วผักไผ่ครับมาด้วย ก็กินได้ครับไม่ถึงกับว่า จัดจ้านนะหรือว่าเครื่องก็ไม่ค่อยว่าเขาทำขายครับ เขาทำกลางๆครับรสชาติกลางๆถ้าคนกินรสจัดก็ต้องเพิ่ม พริกเข้าไปหน่อย พริกอะไรพริกลาบอะไรครับ ผมจะเพิ่มพริกอีกสักหน่อยนะสำหรับผมอ่ะ แต่ก็ผมก็เข้าใจครับว่าคนเขาทำขายนะครับคนซื้อกินก็เยอะ เราต้องทำรสชาติกลางๆไว้ก่อนครับเดี๋ยว คนกินรสจัดอ่ะมันจะมีน้อยกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวถือว่ากินได้ครับโอเคอยู่ แล้วเดี๋ยว เราไปใส่ผักกันนะครับรอให้น้ำมันแห้งก่อนนะ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่น้ำแห้งนะครับนี่ครับเกือบจะแห้งแล้วเพื่อน นี่ครับต้องเอาช่วงจังหวะนี้เพื่อน เดี๋ยวเราจะ นี่ครับจะใส่ผัก ที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะเพื่อน มีการบอกไว้ข้างต้นอีก ใช้ภาษาแบบที่ว่า ฟังไม่ได้อะ คนอย่างนี้เหรอ ท่านจะไปเป็นผู้นำอ่ะ ใช้คำพูดแบบฟังไม่ได้อ่ะเอาครับไม่เอา เอานี่ดีกว่าเดี๋ยวจะเริ่มนี่แหละออกนอกประเด็นแล้วออกนอก อ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ผักครับ ผมจะใส่มะเขือนะครับมะเขือพวงใบมะกรูดถั่วฝักยาวนะครับ กระชายคือเอาง่ายๆเพื่อนใส่ที่มันสุกยากอ่ะใส่ลงไปก่อน อันนี้ใส่ลงไปก่อน ใส่ลงไปเลย แล้วก็เหลือพวกผักที่ใบมันบางๆครับที่มันสุกง่ายๆเดี๋ยวเราค่อยใส่ แล้วก็คนนะเพื่อน คือน้ำในเนื้อน้ำในหม้อเนี่ยมันเริ่มจะแห้งแล้วเพื่อนถ้าเราใส่ผักใส่ลงไปนะเดี๋ยวมันน้ำมันจะกลับมาครับ เพราะน้ำในมะเขือน้ำในถั่วพวกเนี้ย มันจะออกมาครับ ผัดเผ็ดนะเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ผัดเผ็ดผิด ลิ้นเริ่มพันกันแล้วเพื่อนเอ้ย บรรยากาศมันได้ครับ ผัดอะไรนะ เอาผัดเผ็ดนั่นเลยเพื่อน ผัดเผ็ดหมูป่าครับ เอางงแล้วตอนนี้ ไปทางไหนดีอ่ะ เอาเป็นว่าเน้นที่การทำอาหารดีกว่าเพื่อน สำหรับการพูดการจานั้นก็ไม่อีกเรื่องหนึ่งเพื่อน ผมคิดอะไรได้ผมก็พูดแล้วนะครับ ไม่มีบทไม่มีบาทอะไรสักอย่าง เอาแบบโดนกันสดๆเนี่ยเพื่อน น้ำไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับ ก็เติมน้ำไม่ออกแล้วก็เติม นิดนึงนิดนึงเพื่อนไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกสักพักนะครับสักแป๊บเดียวเพื่อนเพื่อให้มะเขือกับถั่วมันสุกสักหน่อยครับ แป๊บเดียว นี่ครับเพื่อน นี่เราก็ใส่ผัก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปให้หมดเลยครับนี่ครับ ผักอะไรบ้างก็ไม่รู้ผมก็ลืมไปละ ร้อยผักยุบก็ โอเคแล้วเพื่อน เอ็นเลยโอเค ถ้าใหญ่พูดภาษากลางพูดภาษา ฝรั่งก็เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนทำใจหน่อยครับ ผมเป็นไทยใหญ่ อ๋อ กลิ่นนี่ ผมนี่กลืนน้ำลายไป 2-3 ทีแล้วเพื่อนเดี๋ยวอดไม่ไหวแล้วเพื่อนเดี๋ยวไป เจอกันบนโต๊ะแล้วครับเพื่อนครับมาแล้วครับเพื่อน กลิ่นนี้ครับกำลังแบบ ร้อนๆเลยครับละอุเลย ดูหน้าตาดูสีสันนะเพื่อนเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะเพื่อน ก่อนที่ผมจะปิดไฟอ่ะ ผมจะใช้น้ำปลาครับน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้เพื่อนน้ำปลานะครับ เหยาะลงไปครับมันจะทำให้กลิ่นหอมเพื่อนหอมน้ำปลาครับหอมผมไม่ใช้เกลือนะเมนูนี้ผมไม่ใส่เกลือ ใส่กะปิตอนที่ตำเครื่องนิดเดียวแล้วก็ใช้น้ำปลาครับ น้ำปลา หอมเพื่อนหอมน้ำปลาครับ กระทะร้อนๆแล้วเจอน้ำปลาเข้าไปนี่ไม่โอ้ย สุดยอดอ้อห้อยภาษาไทยใหญ่เพื่อนหลุด ชิมเลยเพื่อน หน้าตานี่ใช้ได้แล้วนะเพื่อนแต่ว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยว มันต้องมีหัวเชื้อก่อน เอาเนื้อที่มันติดหนังด้วยเพื่อน เนื้อติดหนังว่ามีพริกไทยเม็ดนิดนึง มีถั่วฝักยาวนิดนึงเพื่อน ติดมาด้วยกันเลยมีโหระพานิดนึง มีกระชายนิดนึงอย่างเงี้ยเพื่อน หนึ่งคำครบรสไปเลย นี่ ใบกะเพราใบมะกรูดนะ คำเดียวครับแต่มีทุกอย่าง ทุกอย่างครับ โอ้ร้อนนะเพื่อน เป่านะไม่ได้เดี๋ยวลิ้นพอง สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ